วันนี้ผมก็มีคลิปวีดีโอ อัปโหลดลงโดยมือถือ ช่วงนี้ก็กำลังกินข้าวอยู่นะฮะ อันนี้เป็นแตงกวา แตงร้านกับน้ำพริกคั่วนะฮะ ของกินเมืองเมืองครับผมนะ เนี่ยฮะ น้ำพริกอ่อง แล้วก็แกงเขียวหวาน นี่คือเป็นผักกาดดอง ผักกาดไทยใหญ่ครับ ของกินไทยใหญ่นะ อร่อยครับ อร่อย
สีทอง
ผมก็จะอัดคลิปวิดีโอประมาณ 1 นาที หรือว่า 30 วินาทีนะฮะ ประมาณนี้ ไม่เยอะครับ